ป้อหนาน
โอ้
อยู่ไหมเอ่ย
เอ๊ะ ไผนี่ โอ้ ลุง
สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีเจ้า
โอ้ สวัสดีเจ้า ป้อหนานโอ้
เนี่ยเนอะ
แล้วลุกไหนมานี่ ลุกนี่มาไหน
เนี่ย มาดำหัวปี๋ใหม่
โอ้ ปี๋ใหม่ปี๋เมืองหยัง
เนาะ หยังอ่ะ
ก็ปี๋ใหม่เมืองยังบ่เถิงจะลุก
โอ้ อันนี้มันปี๋ใหม่สิ้นปี๋
สิ้นปี๋
โอ้ มันจะหีดเกิดมามันจิปะ
แล้วเปิ้นว่าใดอ่ะ
ฮะ
สวัสดีปี๋ใหม่
เออ สวัสดีปี๋ใหม่
เออ มาสวัสดีปี๋ใหม่ป้อหนาน
อันนั้นมันฮีตปี๋ใหม่เมืองกับแหมอย่าง อันนี้ปี๋ใหม่ไทยมาสวัสดีปี๋ใหม่
แม่น ป้อหนาน แม่น แม่น
นี่ก่ะ
โอ้
ขึ้น พ.ศ. ใหม่ เฮาจะเปลี่ยนปฏิทินใหม่ พ.ศ.
มันผ่านวันคริสต์มาสไปแล้วลูก
มันคริสต์มาส
คริสต์มาส
ครับ
เออ นักเกณฑ์นะ
อ่ะ เอาปอนก่ะ
เออ เดี๋ยวเอาปอน มันมีหยังพ่องวะเนี่ยป้อหนาน ตอนนี้นี่
โอ้
ไหน ไหน
จัดหนักเต็มตะกร้า
ละ ละ
เต็มตะกร้า เดี๋ยวกูบอกก่อน เพราะว่า โอ้ หลาย มันยังแถมก๋วยเตี๋ยว
โอ้ เนี่ย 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 แล้วก็จะลวด
ก๋วยเตี๋ยวเอามาตำ ตำแล้วก็จะกินด้วยกั๋นเนี่ยก่ะ
แล้วก็
มาหื้อตวยกิ๋นตวยก่ะ
อันนี้ก็เห็ดเฟืองดอก
โด
อันนี้ก็ผลหมากรากไม้ โอ้ เต็มนี่ป้อหนานเนี่ย
โอ้
นะ มีแต่แก้วมังกืออะ
โอ้ ตายละ
อ่ะ เออ ปั่นปอนนี่อย่างกำก่ะ อ๋อ นี่เปิง
แล้ววันนี้อีลุงกะลิได้ อย่ามาแต่งตั๋วปะโถ เส้งกะลิ
อ๋อ ก็มาด้วยน้องกุ้งเนาะ
อ๋อ วันนี้ ก็เมียก็มีนะ อีสลิดอีกนะ
เอ๊ะ จะไปอู้ถึงเมีย ฮะ วันนี้เมียบ่อยู่
อ๋อ หนูร่าเริงเนาะ
หนูร่าเริง
ธรรมดาเนาะ
เอาไป ไป
เอาปอน ปั่นปอน
สาธุ ปี๋เก่าก็ล่วงป๊นไปแล้ว ปี๋ใหม่
เออ ป้อหนานเนี่ย
ฮะ
ว่าพูกป้อหนานไปไหนก็
พูก พูก ก็เลี้ยงงัวเหมือนเก่านะ
อ๋อ เลี้ยงงัว
งัวมีหลาย นี่ก็เดี๋ยวไปผ่องัวป้อหนานติด
เออ ว่าได้เหรอ
ปี๋เก่า ปี๋เก่าล่วงไปแล้ว
ปี๋เก่าก็ป๊นไปแล้ว ปี๋ใหม่ก็มาเถิง บัดนี้ยามนี้
นะ ป้อหนาน ป้อหนาน ต้องว่าบ่ใจ้ปี๋ใหม่เมือง
โอ้
เออ
สิ้นปี๋
สิ้นปี๋
สิ้นปี๋ ปี๋ 2567 มาเถิง
เออ เอาใหม่
เออ เอาใหม่เนาะ ปี๋ 2567 มาเถิง
2568 มาเถิง
โอ้ 28 ก่ะ
เออ 68
ลุงว่าอั้นนี่
เอาใหม่ เอาใหม่ เอา
พอปี๋ 2568 ก็ได้มาจุจอดหลอดเถิง บ่าเดี่ยวนี้มีน้องกุ้งนะครับ ลุงขี้เมา ก็ได้มา อะหยัง ดำหัวปี๋ใหม่
สวัสดีปี๋ใหม่
โอ้ สวัสดีกั๋นเนาะ
สวัสดีปี๋ใหม่
สวัสดีปี๋ใหม่
เออ เจ้า
ก็ขอหื้อโจคดีมีชัย แม่น ปันร่ำปันรวย ถูกหวย อี้บ่
โอ้ เอียกะ
เอียกะเนาะ ได้ เอียกะเนาะ
ได้ ได้ ปอนเน็ต เน็ต ปอน ปอนแหน
ปันได้ลูกได้เมียอีก เออ ลูกเอา
ไปเพจะได้
เอาละ
ให้มันมีแล้ว
อ๋อ ปันได้ลูกได้ผัว
เออ อีก
ปันได้ลูกได้ผัว
ถ้าได้ก็ขอหื้อแม่ๆ เนี่ย ไอ้น้อง
เอา เอาแม่เนี่ย เป๋นลายก็อีก
สัพพีกับป้อหนาน
สัพพีติโย วิวัชชันตุ โรโค
วินัสสตุ มาเต
โอ้ วินัสสตุ มาเต
ภวัตวันตรายโย
โอ้ ภวัตวันตรายโย แล้วมาเรียนนี่หายไปแล้ว
โอ้โห แต่
เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่
ภวัตวันแหละ ภวัตวันตราโยสุขี
ภวัตวันตราโยสุขี
ทีฆายุโก
ทีฆายุโก
อายุ วัณโณ สุขัง
อายุ วัณโณ สุขัง
อายุ วัณโณ สุขัง พโล
มาเรียนนี่ไผปันไผ
โอ้ ก่อนน่ะ
โอ้ย
โอ้ สา
สาธุ
เดี๋ยวนี้ก็มี
อ่ะ สวัสดีปีใหม่ป้อหนาน เจ้า
เห็ดเฟืองก็มีนี่นะ ป้อหนานก็เอาไปต้มสู่กั๋น แมลงนี่ แต่จะลวกกิ๋นข้าวแลงตวยป้อหนานเนี่ยเนาะ
กิ๋นข้าวแลงนี่
เรียบร้อย
เออ เรียบร้อย
วันนี้ซื้อมากิ๋นเข้ามา ซื้อมา
ซื้อมาดำหัวป้อหนานปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ป้อหนาน
เอาไปเตะนี่ก็ขอ
โอ้ ยาวเชอะโละว่าจันลงจ้ะ
ขอป้อหนานต๋ำ เฮาก็จะกิ๋นด้วยกั๋น
ป้อหนานต๋ำก็จะกิ๋น เออ
เอา
เนาะ